สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ สวัสดียามเย็นครับที่บ้านสวนแม่วลีครับ มาพร้อมกับนี่โทนี่ครับ โทนี่มาเป็นเพื่อนนี่ครับ สภาพ อากาศก็ ฝนตกนะครับแต่ก็ตกแค่ หญ้า เขียวนะครับไม่ แรง มากที่ด่านขุนทดที่พันชนะนะครับเขตอื่นก็อาจจะแรง น้ำขังเลยครับแต่พันชนะดูครับแคน นี่เองยังไม่ฟื้นครับต้นไม้ ยังต้องการน้ำอยู่เยอะ ไผ่ยังไม่ขึ้นหน่อเลยครับปีนี้ปีนี้ยังไม่ได้กินหน่อไผ่ของตัวเองเลยครับของที่สวนเลย วันนี้ก็เดี๋ยวมา หาเก็บเครือตำลึงก่อนครับนี่ครับขึ้นไป ปกคลุมต้น ละมุดแล้วครับ มันเครือตำลึงมีอยู่แล้วก็นี่ครับ ต้นนี้ก็มีอยู่ในป่าชะอมก็น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวผมไปหาดึงเครือตำลึงแป๊บครับ เอาไปให้ไก่นะครับ อ่ะก็ไปเก็บตำลึงได้นี่ครับ พอสมควรละ เดี๋ยวเอาไปให้ คุณไก่เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวไปให้ไก่เลยครับ ไป กันเลย ครับ ให้น้องไก่ หิวหิวก็ใหญ่เลย อ้าว ไป นู่น เคลียร์กัน ให้สนุก เดี๋ยวไปเก็บไข่ด้วยครับ วันนี้มาเก็บไข่มืดเลย นี่ครับน้องไก่ น้องไก่อารมณ์ดีของผม สิบตัว นี่ ได้กินตำลึงโอ้โหชอบใจเลยเลย ใบตำลึงได้เขี่ยได้อะไรนะครับเดี๋ยวเก็บไข่ครับรู้สึกไข่ก็นี่ครับ เยอะเลย นี่ ไข่อยู่สองลังนะครับ แล้วก็นู่นอีก ครับ น่าจะสามวันละ แม่ไม่ได้เก็บ นะครับ ผมมาเก็บเองเลยดีกว่า ชิบ ไข่กันครับ สอง สี่ เนี่ย หก แปด สิบ สิบฟอง ร้อยมีแตกนะเนี่ย สิบสอง สิบสี่ฟอง จะไม่ให้จะไม่ให้ไก่ไข่ผม สี่ฟองรังนี้ นี่อีกครับ สิบหก สิบแปด ไข่กำลังสวยเลยครับ ยี่สิบยี่สิบนี่น่าจะสองวันละไม่ได้เก็บ นี่ครับยี่สิบ สองจะไม่ยอมให้ผมละ ยี่สิบสามครับยี่สิบสามฟอง ยี่สิบสามฟองน่าจะ อ่า สามวันนะครับ เฉลี่ยวันละแปดฟอง ไม่ไปเคี้ยวกันใหญ่เลยทีนี้เพราะว่า มาลุมมาลุมที่ไข่แล้วครับ นี่ครับมาลุมที่ไข่ เพราะไข่มันเต็มรังมันมีเหยียบแตกไปด้วยนะครับผมว่าสามวันแล้วพ่อไม่เก็บไปแม่ไม่เก็บไป ทางนี้ไม่มีครับ ไข่กันอยู่สองจุดเอง นี่ฟางไม่มีด้วยเพราะไข่กันอยู่แค่ตรงนั้น แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่กิน เอ่อ ไม่กินในนี้นะครับ ตามเฝ้าไข่ใหญ่เลย เดี๋ยวออกกันครับ นะครับตามเฝ้าไข่หวงไข่กับผม อ่ะผมก็จะ สายไปสายมา อ่ะเดี๋ยวดูเขากิน ตำลึงไปทางด้วยนะครับ ชืบอ่านี่ครับ นี่น้องไก่ผม มันมาเก็บไปยี่สิบสามฟองครับ ปึ๊บ ตัวปิดเอง เรียบร้อย เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะครับ
มีคนรู้มีคนเข้าใจทำงาน
<laughs>
ผมเลยไม่ได้กินข้าวเช้าแต่เช้า
บ่อเนี่ย นี่ครับก็ เก็บไข่แล้วก็พามาดูชะอมครับ ชะอมได้ฝนก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับยอด ยอดก็จะสวยหน่อยอันไหนที่เพิ่งงัดอันนี้ก็จะนี่ครับจะแกลนครับแกลน นี่ ไปครับเดี๋ยวไปดู พ่อก็ตามมานะครับพ่ออยู่ในเล้า พ่อเข้าไป ดูไก่อีกรอบหนึ่ง เพื่อ ความสบายใจนี่ครับฝนไม่ตกครับ หน่อไม้ไม่ขึ้นเลยครับ หน่อไม้ที่ สวนผมยังไม่มีเลยครับ เอาไม่ดู มีสักหน่อไหมไม่มีเลย ปกติจะได้กินก่อนเพื่อนเลยนะครับ บ้านสวนนี่ นี่พอเอาโซนนู้นออกครับโซนที่อยู่ทางด้านหน้าออกครับ ยังเลยครับ ดูครับฝนมันไม่ตกเลยครับมันเป็นดินทรายนะครับเนี่ย คนงอกดีนะครับหน่อไม้แต่ฝนไม่ตก ตกมาแค่นิดๆหน่อยครับ ยังไม่ชุ่มชื้นดีก็อะไรอย่างนี้แหละครับ แต่ก่อนนี้ครับนี่ตอนที่ฆ่าทิ้งแล้วก็นู่นอีก โซน ต่ำๆจะได้กินนี่ครับยอด ชมก็พอได้เอาไปเจียวไข่ครับนี่ นี่ฮะ มีชะอมมีไข่ครับในสวน ก็เอาไปเจียวกันได้ แล้วก็เดี๋ยวไปดู ทางนู้นต่อ สิบกว่าวันแล้วครับไม่ได้มาก็อย่างนี้แล้วครับ ขอเดินชมสวนหน่อย นี่ฮะโอ้นี่ก็ ไม่พ้นที่จะโดน แมลงโดนแมงไอ้แมงตะแกครับ กัดตลอด ส้มโอครับห่อ บ้างไม่ห่อบ้างนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ก็จะมีแบบ แมงเจาะเน่า ธรรมชาติครับเราไม่พ่นยานะครับก็ต้องอย่างนี้แหละครับ รับไปเต็มๆกับ ความที่ว่า ไม่สมบูรณ์ดูครับลูกนั้นขนาดห่อแล้วนะครับ ห่อแล้วยัง เน่าแล้วก็ร่วงได้ เสียหายได้เหมือนกัน นี่ฮะอันนี้ชุดใหม่ ชุดใหม่ที่หลังจากชุดที่ห่อนะครับนี่ ยังไม่โดนมากวนครับ น่าจะ ไม่อยู่แล้วครับไอ้ ในวันทองเนี่ย ยุงครับกัดยุงลายด้วยเสียวเหมือนกัน นี่ครับพุ่มสวย ลูกเยอะ รอบนี้ลูกใหญ่แล้วนะครับชุดแรกใหญ่แล้วนะครับนี่ห่อเลยอาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะครับ ชุดที่ห่อ ร้อนอากาศก็ดีครับ ช่วงเย็นค่อยยังชั่วหน่อยครับ นี่ครับถ้าฝนส่งตอนนี้นะครับนี่ครับน้อยหน่ากำลัง ชุดแรกนะครับน้อยหน่าชุดแรกกำลังติดเนี่ยชุดที่เขารัดใบเนี่ย ถ้าฝนส่งลูกก็จะใหญ่นะครับ หรือฝนปล่อยๆอย่างเงี้ยลูกก็จะโต นี่ฮะ ที่ผมบอกแหละครับคือ อยู่ช่วงที่เขาจะถูกฝนเยอะหรือน้อย นี่ครับนี่โดน โดนนกมาแอบแล้ว <laughs> เริ่มมีสุกเลยนี่ครับนกแอบแล้ว แต่ลูกมันไม่โตครับเพราะว่าจังหวะ อยู่ที่จังหวะครับนี่นี่ชุดนี้เหมือนกันครับชุดนี้ นี่ชุดใหม่นี่ นี่ครับชุดนี้นี่ถ้าถ้ามีฝนก็ลูกก็จะขยายกว่านี้ นะครับ มันออกเรื่อยๆครับถอยๆกัน นี่ฮะยัง ตาก็เริ่มแยะก็มี บางลูกก็ แกลนแดดไปแล้วครับนี่ แกลนแดดก็มีครับนี่ครับ นี่โซนนี้เดี๋ยวไปดู หญ้าไม่ค่อยรกนี่นี่ นี่ครับนี่นี่ ลูกก็ได้ขนาดนี้แหละครับนี่ครับดูลูกดูลูกเลยครับ โอ้มืด แย่แล้วนะครับนั่นลูกนั้นตา ตาตีแล้วเริ่มจะเก็บได้แล้ว แต่ก็ ลูกไม่โตแล้วแกลนแดดไปแล้ว นู่นเหมือนกันต้นนู้นเหมือนกันครับ สี่ห้าต้นนี้ไม่นานมันก็หลายปีด้วยแล้วก็ พอฝนไม่ส่งครับนี่ ฝนไม่ส่งก็ลูกได้เท่านี้ ลูกเท่านี้ก็ นี่อีกสัก สองวันก็เก็บนะครับนี่ เก็บได้แล้วเก็บบุ่ม อยากกินเพราะว่ามันก็มี มีหนอนด้วยนะครับ ในหนานี่ ศัตรูอีกตัวหนึ่งก็คือหนอนนี่ลอยสุกจน นี่ฮะอยู่ๆก็สุกนกก็จัดการแล้ว หลายลูกเลยนะลอย รุ่นแรกครับนี่ครับดู ลอยนกจัดการก่อนแล้ว โน่นครับโน่น พาสำรวจ นี่ฮะ นี่ครับมันจะลูกได้แค่นี้แหละครับชุด ชุดอ่าที่ออกช่วงเดือน มกรา นี่ ลอย ลอยมากระลอกแน่เลยครับใหญ่ๆอย่างเงี้ย นู่น ตาแยะ เห็นมีกระลอกอยู่ด้วย กระลอกเข้ามาแล้ว นี่ครับชุดนี้ที่ผมเคยอัปเดตให้ดูนั่นแหละครับตอนนี้ก็ เริ่มมีสุกมี ตาตีบ ตาออกให้ให้เห็นแล้วว่า ว่า ฉันแก่แล้วนะ นะครับนี่ นี่ครับอีกหน่อยก็เอาได้แล้วนี่ลูกนี้ เพราะว่า ลูกไม่ใหญ่แล้ว ฝนมาน้ำไม่ ไม่ทันแล้วไงครับฝนลงตอน วันสองวันนี้ก็ไม่ช่วยให้เขาขยายได้แล้วลูก เห็นสภาลำ ครับไปดู เดินก็ดินพอมุบๆเลยครับเนี่ย ชื้น ชื้นได้อยู่ ต้นไม้ก็ไม่ต้องรดน้ำได้เป็น สัปดาห์เหมือนกันครับ ถ้าสภาพถ้าตกจากเมื่อวานเนี่ย โอ้ต้นนู้น โอ้ต้นนู้นก็ดูสิ ไปแล้วปีปีนี้ปีนี้ นี่ครับต้นนู้นปีที่แล้วสวยเลย ปีนี้ดู กิ่งมาหักด้วยแล้วก็ น่าจะยังไม่ ซูมเต็มที่ ดูแก้วมังกรครับ บานเมื่อคราวก่อนผมมาถ่ายคือกำลังบานนะครับ อันนี้เริ่มเป็น ลูกละ เริ่มลูกละ เกือบสิบลูกครับ แก้หิวได้นะครับนี่ครับ ติดลูกละดูดูดูใครดูว่าจะลูกใหญ่หรือขนาดไหน เพราะว่าฝนก็ตกมาพอดีเขาก็ช่วงสูบน้ำเข้าลูกเขาแล้ว นะครับ ดูดน้ำไปให้ลูก นี่ครับ โอ้ เขียวเลยครับ ช่วงนี้ นี่ครับข่าที่ คุณยาย คุณแม่วารี แต่งนะครับแต่ง แต่งกอ เขาก็จะงอกมาใหม่ครับ แทงหน่อขึ้นมาใหม่อีกนี่ครับสวยๆเลยไม่สูงไม่รกมาก นะครับ นี่ได้ฝนก็ งอกขึ้นมา ไม่ตายครับอยู่ใต้ดินขานี่ ไม่ต้องกลัวตายครับแรงไงเขาก็ ถึงฤดูฝนใส่ปุ๊บ แข็งแรงทันทีครับปลูกมันละ ม่วง อ่า กล้วยก็นี่ครับถ้าเราไม่สางทิ้งนะครับ มาไม่สางทิ้งนี่ครับมันก็มีครับก็ติดปีติด ออกให้อยู่นะครับแต่บางทีก็ต้องสาง เพราะว่าเขาเป็นโรคตายพายด้วยอะไรเงี้ย สางให้สวนสะอาด ถ้าเลี้ยงหมูป่าครับเหมาะเลย ครับทางนู้นเลี้ยงหมูป่านี่เหมาะเลยนะครับ เอากล้วยให้กินผมก็ มีแนวคิดอยู่นะครับ สับให้กินสับให้กินแต่ ก็ยังเป็นแค่แนวความคิดนะครับ เพราะว่า เออ พ่อเปิดน้ำให้อะไรไว้เนี่ย เปิดแรงด้วย คือ มีความคิดว่า ถ้าเลี้ยงหมูนะครับนี่ครับสับกล้วยให้กินเนี่ย ทันครับเพราะว่ากล้วยเราปลูกไว้เยอะอยู่ ปลูก แล้วก็ลายไว้นี่ หลายจุด หมูโตได้ เนี่ยฮะรอยบุ้งมาเล่น อยากเอาเผาให้เกิดควันด้วยอะไรครับ นี่ครับโอ้ ดินชุ่มดีครับ ใบเอ่อ แต้วยอดแต้วผมครับ โดน ปลุเลย ก็เก็บมาฝากแล้วครับวันนี้สำหรับบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนี่ครับอะไรที่ลงดินงามทั้งนั้นครับดูฟักทองครับ ติดเครือติดเป็นเครือครับติดดอกแล้วครับแต่ยังไม่ติดลูก ครับมา ยอดแต้ว ปลุเลยครับ ยังไม่รัดยอดใหม่เลย รัดยอดมาก็โดนมาเนี่ยครับกินทับเกลี้ยงเลยปลุเลย โอเคครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับมาดู น้องไก่ด้วยแล้วก็เก็บเอา อ่า ไข่นะครับ ไป มาเก็บไข่กลับไปแล้วก็ ชะอมนะครับนี่ครับพริกนี่ก็ เวลาเขาร่วงนะครับเขาจะ งอก ปล่อยไว้เลยครับสองสามต้นนู้นด้วยนะครับ ปล่อยไว้ ได้เก็บกินครับเก็บ รับประทานได้เก็บกินได้เลยครับนี่ นี่กระบอกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้พามาชมสวนเราตอนเย็นครับอากาศดีๆครับ แล้วก็หลังจากฝนตกไม่แรง พอ ชุ่มชื้นได้นะครับแล้วก็พาเก็บไข่ด้วยครับ สามวันแล้วครับไม่ได้เก็บ นี่ รถเข็นขยะผมครับ มะพร้าว ร่มเย็นดีครับผม สวนที่สวนนี่นะครับ ปลูกบ้านอีกสักหลัง สวยๆอยู่ก็ได้นะครับนี่ทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะครับ ต้องมาลงทุนครับ อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วารีนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ